คุมไหลผลิตภัณฑ์โอท็อปจากกลุ่มภูไทยกุตะไก้เก็บขิดบ้านกุตะไก้หมู่7ตำบลสายนวัง
สัมผัสกับความอบอุ่นล้วนๆเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านของจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นการ
ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ซึ่งกิจกรรมตรงนี้ขาดหายไปประมาณ 4 เดือนเต็มๆในช่วงโควิดที่ผ่าน
สำหรับการแสดงนะคะเรียนเชิญนะคะท่าน
ครับ ชัยธวัฒน์เนียมสลิด พร้อมกับ นายกเหล่ากาชาดนะครับได้มาถึงบริเวณญาติเชิญชวนทุกท่านนะครับได้ปรบมือดังๆต้อนรับท่านด้วยครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมทีมงานครับได้ทำพิธีมอบพันปลาให้กับพี่น้องชาวอำเภอนาคูนะครับโดยผ่านจังหวัดด้วย
เลยนะคะแล้วก็ยังมีสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมธุรกิจประกันภัยจังหวัดกาฬสินธุ์
การได้ตามอัธยาศัย สำหรับพี่น้องที่ไม่มีความประสงค์ที่จะเข้าใช้บริการหากจะเดินทางกลับก็ขอ
นะคะก็มีหลายๆหน่วยงานนะคะที่เข้ามามีส่วนร่วมนะคะในการจัดบูธต่างๆนะคะที่นำเรียนไปข้างต้นแล้วนะคะก่อนที่เราจะเริ่ม
ท่านผู้อำนวยการดอกแก้วรัชโพนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุเมืองภูแลนช้างนะครับเป็นตัวแทนรับมอบ
นะคะเป็นบูธที่มาบริการตัดผมฟรีตลอดงานเลย ไปได้นะคะ ในบูธต่างๆนะคะก็มีเอกสารนะคะแล้วก็คำแนะนำของ
ก็เอาแต่พวกปฏิชีวนะครับอันนี้ ปฏิชีวนะซ่องเอา
โอเค